แม่ง
โอ้ย
รถเก่งไหนวะเสียนะ
โมงสหายสายป่านะครับ
เข้าเข้าท่อเลยอ่ะ มันล่นไป
เงี้ย
กินเลยกินเลยลง
อันนี้ท่อมันไหม้เลยนะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวในอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ โดยเราจะพาไปดูห้างสรรพสินค้าบนเขานะครับ เอาละครับไปกันเลย let's go โดยทางที่จะไปนะครับจะต้องใช้รถ โฟร์ wheel นะครับขับสี่นะครับ ไม่งั้นอันตรายนะครับ
ไปไหนครับวันนี้ ไปไหนครับ
ไป
โอ้โห
เขา
ครับผม
ไปไปพาไปห้างเปิดใหม่ครับ
ไปห้างพาไปห้าง
ห้างอะไรวะ
ห้างบนเขา
มันเป็นห้างอะไร
ห้าง
เจ้าสัว
เจ้าสัวเลยเหรอ
ใช่ ทางสายเดียว
ขอเพลงได้ขอเพลงได้ไหม
ฉันเดินอยู่คนเดียวใช่หรอร้องไงไม่รู้ เนี่ยเฮ้ยไปไป
นี่ถึงแล้ว เฮ้ยมีบีบแต่ด้วยโอ้
มาถึงนะครับ แหล่งท่องเที่ยวบางกะม่าอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
กะม่า
นี่ข้างบนด้วยข้างบนบอกบางกะม่าแล้ว
เอาถูกแล้วมาถูกแล้วนะมามาถูกแล้ว เนี่ยให้มันรู้มั้ง
ไม่เอาไม่ถามไม่ถาม
บีบแต่เขาหน่อย
เอาแล้วจุดกลับใจอ่ะ เอาแล้วโอ้
เฮ้ยนุ่มว่ะ
ไปดูลายด้วยนะ
อย่าเปิด
มั่วลาย
เออลืมดูลายนะ
มั่วลายนะไปแม่งมั่วเนี่ย ของติด
เอาแล้วบิน
แต่ถ้ามาก็มาได้นะ
เอาแล้ว
อ๋อนี่ไม่เป็นไร กินเบียร์ดีกว่า
ดูลายครับดูลายดูลาย
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปซอกซอกมันหน้ากู
อ้าว
เฮ้ยทางไหนง่ายทางไหนยาก
ตรงไปตรงไป
ฮะ
มันให้หลบกันมันให้หลบกัน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วไปทางไหนดีตรงนะ
ไหนเลี้ยวขวาเปล่าวะ
นี่ไปทางนี้ป่ะสายป่ะ
เออลายยากๆไปลายยาก
เออ
ตรงไปมันดันขึ้น
ๆใช่ไหมไม่ต้องโลนะ
ไม่ต้องโลนะสี่ไฮ
หรือว่า
เพราะว่าทางมันไม่ไม่เลอะ
ปั๊บ
เพราะมันต้องใช้แรงด้วย
โลไปเลยเนี่ย
อืม
ไป
อ๋อ โอ้ยส่งแล้วส่งแล้ว ไปเลยเป็นดินเป็นดินเออ
โอ้โห
ตะกุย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  กินเบียร์ยังกินเบียร์ยังยังอ่ะ
กินไม่
ไปเดินทางปลอดภัย
โหดว่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ
แห้งนะฝนตกก็น่าเสียวเหมือนกันนะ
เฮ้ยเนี่ยเจ้าของเซ็นทรัล
เออ
เออเจ้าของเซ็นทรัล
นั่นพี่โทนเลย เออโอ้เจอเจ้าของไอ้นี่แล้ว
เจ้าของเซ็นทรัลตัวจริง
เจอเจ้าสัวแล้ว
เออเจ้าสัวไปไหนวะ
เจ้าสัวไปไหนวะเนี่ยแม่งเฮ้ย
เบาได้เบา เบาได้เบา
จุดหายใจ
หายใจ
โอ้รถเก่งขึ้นได้
เฮ้ยบอสซูบารุเหรอ
ถ่ายรูป ใช่
โอ้เขินเลยเนี่ยเขาไปจอด
ขึ้นได้เหรอวะ
เขาไปจอดลานแล้วถ่ายรูป
นี่มันเจ๋งอย่างนี้นี่เอง ไปบีบไปกับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยร้านข้าวกินข้าวปะล่ะ
เอาก่อนไหม
เอาเลยไหม
ไก่ย่าง
เอาเบา
กินมาละอยากกินมาละ
ส้มตำ
เอาปะล่ะ
กินกันก่อนไหม
น้ำไม่มีของ
บางกะม่ายินดีต้อนรับ นี่ถึงแล้วนะครับ เซ็นทรัล
เห็นรถปะ
อันไหนครับกินอะไรดี มันมีส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
ไหนมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
อาหารป่าไหมครับอาหารป่าดีกว่ามาที่ป่าต้องกินอาหารป่า
นี่ป่ะเจ้านี้ป่ะ
อาหารป่า
อันนี้ไงเจ้านี้ไง
ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยทำ
พี่โน้ตไอ้บอสยืมโทรศัพท์
ส้มตำส้มตำ มีอะไรมีส้มตำนี่อะไร
ส้มตำอะไรดี
อันโน้นนะ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวหรือว่าตามสั่งครับ
ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งจะเป็นผัดกะเพราอย่างเดียว
กะเพรากะเพราเนื้ออย่างเงี้ยเหรอเอากะเพราเนื้อดีกว่า
เฮ้ยกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อไข่ดาว
เอาเล็กเนื้อ เล็กเนื้อ
เล็กเนื้อกะเพราเนื้อ ขอบคุณมากเลยครับ
กินได้ป่ะ
มีน้ำซุปด้วย
อยู่ราชบุรีแท้ๆยังไม่เคยมา
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนบอสเก็บไว้ก่อน
นี่ก๋วยเตี๋ยว
พี่ช่วยกิน
เล็กเนื้อ
เล็กเนื้อไหนไหนตักเนื้อเนื้อหน่อยครับเนื้อเนื้อโชน
นี่
ป๊าบ ชิมเลยชิมเลยชิมเลย ซบเลย
อย่าถามของผมนะว่าอะไร
เป็นไงครับเป็นไง
เปื่อยครับ
เปื่อยโอ้โหเปื่อยเอง
โดนต้มจนเปื่อย
พี่มีเนื้อไหมครับ
เนื้อดูด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาด้วยกันครับ
มาด้วยกันมาด้วยกันคณะเดียวกัน
ก็คือคือ
คือเอ่อน้องน้องน้องเนี่ยเขาจองตรงนี้ไว้โต๊ะเนี้ยเขาจองไว้ที่แปดร้อยเราจะจะเกไหมจะเกทับไหมจะเก้าร้อยเอาไหมให้นะ
นี่นี่
ใบละเจ็ดร้อยบาทแล้ว เดี๋ยว
แล้วมีค่าเซ็นเบียร์ด้วยป่ะค่าเซ็นเบียร์ให้พี่พี่
แล้วที่น้องๆก็มาเซ็นเบียร์ไว้ทั้งหมดพันกว่าบาทนี่เอาไงครับ ครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงบางกะม่านะครับ
อ่ะบางกะม่าครับภาคสองนะเอาเลย
เหนื่อยก็ต้องพักหนักก็ต้องวางทางก็เปิดเข้ามาเถิดเข้ามาอย่ารอช้า เหนื่อยก็ต้องพักหนักก็ต้องวางบ้างดีกว่า ที่บางกะม่า นั้นมีลานสเต อยู่แต่ในเมืองเรื่องมันยุ่งนักก็ต้องหยุดพักแล้วไปเที่ยวกันอยากจะชมพงไพรนิทานน้ำไหลมองบนฟ้าไกลเห็นนกเงือกบินอากาศตอนกลางคืนมันจะหนาวนะหนาวเย็นสบายสะกิดคนข้างกายปลุกขึ้นมาให้คืนเคลง เพื่อเต้นรำไปตามเสียงเพลง ที่บางกะม่าทำให้เราลิ้นสั่นหนาวจนลิ้นสั่นประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมจะติดสติกเกอร์ให้
โอเคครับ อ๋อขอบคุณ
ติดคุกนะครับ
ครับ นี่เลยนะ
ใช่ฮะ
โอเคนะครับ
ครับนี่ นี่มาแล้ว
มันมีระดับระดับน้ำไหมจะวัดหน่อยว่ามันตรงไหม
เจ้าของติดเองเลยนี่ของแท้
นี่เจ้าของติดเองเลยนะ
นี่ของแท้เลย
ของแท้เลยเนี่ย
นี่เป็นไงเป็นไง
บอสคันนี้จะปล่อย
เฮ้ย
เนี่ยผ่านไปไหน
เมื่อไหร่นะ
ชูนิ้วเหมือนกันด้วย
ดูนิ้ว
ครับครับ
นิ้วนิ้วอะไร
นี่
เอ้ยนิ้วนิ้ว
เวลาผ่านผ่านไปทางไหนเวลาตำรวจเจอเขาจะเรียกทันทีนะ
เรียกเลยนะ
ครับเรียกทันทีเลยครับเขาเขาเขาแต่เขารักรักเมียดี
ครับพี่ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับโอ้ ไอ้โน้ตหยิบไปให้หน่อยดิ ไป ไปเลย เอ้ยต้องอะไรเออนี่แหละ
เฮ้ยลายลายจะตกจะตกจะตกข้างนะ
อย่าตกหลุมนะอย่าตกหลุมนะ
จะตกหลุม
ตรงกลางไว้เนี่ย
ตรงกลางตรงกลางเออ
รถสไลด์มันไม่มาให้นะแบบเนี้ย
ดัน ดันครับดัน
โอ้สูงมาก
ดันดันอย่างดี
เอาแล้ว
ดันอย่างดี
นี่มานี่มานี่ มาซ้ายครับมาซ้ายครับมาซ้ายครับ
ซ้าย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 
โอ้โห โค้งครับโค้งครับเป็นเป็น
ซ้าย
ต้องบีบแต่ไหม
เราไปหยิบบิดดิ
สาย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 
โอ้
โหรถหลวงมาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ไปไปไป
โอ้
ไป
นี่
โอ้โห
แม่ง
แต่รถเก่ง
โอ้โห
รถเก่งไหนวะเสียอ่ะ
ไอ้รถเก่งไหนวะไอ้รถ เก่งไหนจะมาวะไอ้
ไม่ได้นะ
ฮะ
เฮ้ยตามไหนตามไหนตามไหน
เอาปีกแล้วไม่เห็นเก่งอย่างนี้
โอ้ย
ไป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 ไว้
มองแล้ว รถเอียงแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
เฮ้ยถึงแล้ว
ไอ้น้องเรารถเก่งเหี้ยอะไร โอ้โหโอ้โห
โอ
มาถูกร้านปะเนี่ย
้ นี่ไงทางเนี่ยหลังถ่ายรูปเนี่ย
เดี๋ยวลงไปแล้วเลี้ยวขวา
อันนี้ไม่ใช่ตรงนี้เหรอครับ อ้าวอันนี้คืออะไรจุดกลางเต็นท์
อ๋อ
โอ้โห มาผิด
นี่นอนนี่ป่ะ
สวยมาก
โหดว่ะแม่ง เฮ้ยตรงนี้สวยนะเนี่ย
ไม่ง่ายนะรถธรรมดามาไม่ได้นะ ไม่พังใช่ไหม มันดึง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  อุ้ยเสียวแตกว่ะ
แต่มันมีเสียงไอ้ลังนั่นว่ะ
อะไรหรอก ของแถม ของแถมจากความมัน
เหมือนนั่งอะไรนะ ช้อนเงิน
เออช้อนหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดิน
เดี๋ยวเอานี่ผสมหน่อยเดี๋ยวจืด
เอาเท้าเท้า
เอาหาง
ตอนเท้าก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
จู จู ไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปกินที่ลานข้างบนนะครับ เดี๋ยวลาน โอ้
คือมามาเนี่ยได้
แต่พักกับผมกินบ้านคาก็ได้
อยู่ราชบุรีครับเอานี่เจ้าของร้านมาติดให้เลยเอาเลยครับ
ราชบุรี
ตรงไหนดี
อันนี้นะคะ
นี่
ครับเอาเลยครับ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปกันต่อ
เอาแล้วติดติดแล้ว
เหมือนเกียร์มันไอ้นี่ว่ะ
เกียร์พังเหรอ
เออ
ต้องขยับหน่อยอ่ะ เอาไอ้นี้
เดี๋ยวดูก่อนทางไหนแบบนึง
อันนี้มันพี่โน้ตได้ละ
เฮ้ยมันไม่ติดอะไรเลย
มันไม่ติดเลยบอสขึ้นเลยธรรมดาไม่ต้องไม่ต้องกระชากค่อยๆขึ้น
มาตรงๆเลย
เหมือนเกียร์มันไม่เข้าอ่ะ
ได้เกียร์พังมั้งวะได้เกียร์พังมั้งวะ
เดี๋ยวก่อนมันหักว่ะมันหักว่ะ
ฮะ
ไอ้นี่มันขาด
ไอ้นี่อ่ะ
เออมันขาดข้างล่าง
เนี่ยไอ้เนี่ยมันที่มาขาดเดย์อยู่นะ
เออหักเอาหัก เกียร์หักนะ
โอ้ช่างมาแล้วเว้ยไปเลยครับ โมงสหายสายป่าครับ
มันล่นไป
กินเลยกินเลยลอง
อันนี้ท่อมันไหม้เลยนะ เหมือนไม่ได้กันป่ะเนี่ย
กับพ้นสี่ไปครับผมยังว่าเหมือนทำท่อมาใหม่เลย
แต่ก็ทำท่อมาตรงนี้
โอ้โหลูกยางขาดหมดเลย พี่ค้างบอกว่าครับเนี่ย
ไม่ได้ค้าง
โอ้โห เปลี่ยนเครื่องแล้วแน่เลย
เปลี่ยนเครื่องมาใช่ครับ
อย่างเครื่องมิตซูเลย
เครื่องอะไรนะบอสโตต้า
โตต้า
สองเอสสามเอสอะไร
อ๋อสามเอส ตอนนี้มีคาริเบียนใช้จะสามเอสกันนะ โอ้
เมื่อกี้ไม่ยกแม่แรงมาด้วย
มันไม่เหมือนตอนมันขาด
เฮ้ยผมมีแม่แรงหน้ารถนะไม่แต่มันไม่
ไม่ได้มันเตี้ยไป เอาต้องเอาหินรองได้
เดี๋ยวจะลองดู
ลองอีกแล้ว
ลองดูเอวเอว
นะครับโอ้ เย้
เรียบร้อยครับขอบคุณช่างมากเลยนะครับช่างบอกว่าถ้าไม่พังมาไม่ถึงนะครับ ครับหนึ่งวันกับการท่องเที่ยวบางกะม่านะครับอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีถึงจะทุลักทุเลนะครับแต่ก็ว่าสนุกมากแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจดจำมากเลยนะครับถึงจะลำบากแต่ก็มีความสุขมากนะครับถ้ายังไงมาท่องเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวบางกะม่าอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ